ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคา ร่วมกับคณะบาทหลวงฝรั่งเศส และข้าราชบริพารฝ่ายไทย ณ พระที่นั่งเย็นกลางทะเลชุบศรเมืองลพบุรี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของกรุงศรีอยุธยา เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งของไทย ทรงสนพระทัยในวิทยาการของตะวันตก โดยเฉพาะดาราศาสตร์ เมื่อปลายปี สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า หลังจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดให้คณะราชทูตสยามเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส ในสมัยสมเด็จพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ และทูลขอบาทหลวงนักคณิตศาสตร์ สิบสอง รูป เพื่อมาปฏิบัติงานด้านดาราศาสตร์ในสยาม โดยมีการก่อสร้างหอดูดาวที่พักบาทหลวง และโบสถ์ฝรั่งที่เมืองลพบุรีและพระนครศรีอยุธยา พื้นที่ที่กำหนดสร้างหอดูดาวในเมืองลพบุรีนั้นมีชื่อเรียกในเอกสารชั้นต้นของชาวฝรั่งเศสว่าวิทยาลัยแห่งเมืองลพบุรีหรือวัดสันเปาโล ตรงกลางเป็นหอดูดาว ซึ่งเป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยมสูงสามชั้น มีปีกเป็นตึกสองชั้น ใช้เป็นที่พัก หอดูดาววัดสันเปาโล นับเป็นหอดูดาวถาวรแห่งแรกของสยาม ติดตามวันนี้ในอดีต รวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง